ซิทอัพมาตั้งนานแต่ทำไมยังไม่มีซิกแพคสักที ใครเป็นแบบนี้กันบ้างคะ จริงๆ แล้วทุกคนเนี่ยมีซิกแพคอยู่แล้วนะคะ แต่เรามีไขมันที่บังอยู่ การที่เราจะเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องได้นั่นแปลว่าไขมันของเราต้องน้อยนะคะ วันนี้มี สาม วิธีที่จะทำให้เราลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ วิธีแรกเลยก็คือการ cardio การ cardio ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็จะช่วยลดไขมันได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆเลือก cardio ตามแบบที่ตัวเองชอบและตัวเองถนัดได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่ สอง คือการฝึก weight training การฝึก weight training เนี่ยจะทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเราเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น แน่นอนว่าไขมันก็จะต้องลดลง และทำให้เราได้เห็นกล้ามเนื้อซิกแพคของเราแน่นอนนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการควบคุมอาหารนั่นเองนะคะ เราจะต้องไม่ทานเยอะเกินไป หรือทานน้อยเกินไป เพราะว่าถ้าเราทานเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้เราสะสมไขมันแล้วก็อ้วนได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าทานน้อยเกินไปก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยพังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโมแนะนำให้เพื่อนๆทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่นะคะ เราลองสังเกตตัวเองจากกระจกดูก็ได้ค่ะว่าเราทานเยอะหรือทานน้อยเกินไปอยู่นะคะ ลดของทอดหวานมันเค็ม รับรองว่าถ้าทำสามวิธีนี้ควบคู่กันไปนะคะ ซิกแพคมาอย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ตามคนเราเนี่ยสะสมไขมันไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะมีไขมันเยอะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาที่มากกว่านะคะ แต่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอดทนแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ รับรองว่า ซิกแพคมาแน่นอนค่ะ